สวัสดีเช้าวันที่ 22 มิถุนายน 2565 นะครับ เราก็มาพบกันในทุกๆเช้านะครับ ในทุกๆวันนะครับ ก็พบกับลุงเทรดคริปโตนะครับ ก็กราบขอบพระคุณที่ท่านยังคงให้ความไว้วางใจในการเข้ามารับชมนะครับ
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ 3 จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก 720p นะครับ ก็จะได้รับชมสูงภาพสูงสุด ความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วยนะครับ
ช่วงนี้นะครับเหรียญทุกเหรียญก็พากันลงนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้พุ่งขึ้นมาแรงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเปรียบเทียบกันว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นก่อนอื่นเลยก็เข้าที่เหรียญลูน่าก่อนเลยนะครับเหรียญลูน่านี่ก็ประเด็นก็คือว่ามีการกลัวกันว่ามันจะลงไปที่ 0.010010 อะไรประมาณนี้หรือลงไปที่ 0015 มันจะสามารถลงไปได้อีกหรือเปล่านะครับมีการถามเข้ามาก็ประเด็นก็คือว่ามันสามารถลงไปได้นะครับเพราะว่าการขึ้นการลงของเขานั้นยังคงมีโอกาสได้หมดนะครับ คือเหรียญทุกเหรียญมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นและลงได้หมดเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องติดตามแต่ละช่วงแต่ละเวลาไปนะครับแต่ละจังหวะของเขาไปนะครับ ประเด็นของเขาก็คือว่าเขาจะมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมชาติของเขานะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่ที่การจัด mindset ของเรานะครับถ้าเกิด ขึ้นมาเราก็ช้อนถ้าเกิดขึ้นมาเราก็ รอขายแต่ว่าถ้าเกิดลงไปเราก็รอช้อนแค่นั้นเองนะครับมันเป็น ลักษณะธรรมดาของเหรียญนะครับของกราฟนะครับ อันนี้เราก็ ขี้ออกเยอะๆจะได้เห็นว่าจังหวะของเขาถัดไปนั้นจะเป็นยังไงนะครับจังหวะของ เราจะได้เดาได้ว่าเขาจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่า เขายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ตอนนี้ต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ลงมาถ้าต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ลงมาก็มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับเนื่องจากว่าเขาขึ้นมาถึงคล้ายๆจุดใกล้ๆจุดสูงสุดคือ linear regression เรียบร้อยแล้วทีนี้เขาก็จะค่อย sideway down ลงมาที่ราคา น่าจะเป็น 0.14 ได้นะครับในอันนี้เป็น time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เพราะนั้นถ้าดูจากตรงนี้แล้วเราก็มองว่าเอ๊ะมันมีโอกาสที่จะลงมาที่ 0.19 0.18 ไอ้ก็คือว่า 0.00 นะครับคือพูดนี่ความหมายก็คือ ลืม0ไปนะครับ เพราะนั้น โอกาสมันก็จะถ้าเกิดว่ามันยังคงสามารถปิดที่เลยกึ่งกลาง Bollinger Band ขึ้นไปได้มันก็จะขึ้นไปที่ 0.0022 นะครับ มันมีโอกาสไปสูงสุดที่ 0.0022 นะครับแต่ถ้ามันปิดต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band นะครับอันนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่ามันอยู่กึ่งกลางทั้งฝั่งไหนนะครับถ้าอยู่ฝั่งด้านล่างมันก็สามารถที่จะมีโอกาสมาที่ 0.0014 ได้นะครับ 14 ที่เราเห็นกันชัดๆนี่นะฮะ 0.0014 นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้คือวันนี้วันพุธนะครับ 22 นะครับ วันพุธที่ 22 มิถุนาก็ เราก็อาจจะใจเย็นรอดูจังหวะให้ดีนะครับ ตอนนี้อันนี้ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ มีโอกาสที่ลงมาที่ 0.0014 นะครับ นั่นเราก็แค่ดูแล้วก็รับทราบเอาไว้นะครับ ส่วนจะเข้าช้อนเข้าอะไรก็ใจเย็นนะครับ ให้มันไปถึงจังหวะนั้นจริง ๆ ก่อนนะครับ ทุกท่านครับ ก็คือถ้าเกิดเราช่วยกันคิดแบบไหนมันก็จะไปแบบนั้นนะครับ ทุกคนมันจะเป็นเหมือนกับ แรงอธิษฐานของหลายๆ คนร่วมกัน มันก็จะไปทำนองนั้นนะครับ อย่างเช่นเรามาอธิษฐานด้วยกันว่าอ้าวลูน่ามันจะไปที่ 1 บาทนะครับ นี่นะฮะจังหวะเขาก็จะค่อยๆขึ้นไปเห็นไหมครับ จังหวะเขาว่า sideway ขึ้น sideway down sideway ไปด้านข้างนะครับ ก็มีขึ้นมีลง เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ที่ความคิดนะครับของคนส่วนใหญ่ด้วยนะครับ ถ้าคนส่วนใหญ่คิดไปในทิศทางเดียวกัน มันก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ อันนี้มันเป็น เหตุบังเอิญหรือเปล่าต้องใช้หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง ลองคิดดูลองพิสูจน์ดูแล้วกันนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าจากตรงนี้คือเขาต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เพราะนั้นหมายว่าเขาจะค่อยๆ sideway down ลงไปนะครับ มีโอกาสที่จะ sideway down ลงไปที่ 0 จุด ถ้าดูจากตรงตาเปล่าตรงนี้ก็จะไปที่ 0.0018 ก่อนนะครับ ถ้าเมื่อไหร่มาที่ 0.0018 ก็มีโอกาสลงไปที่ 0.0014 นะครับ เป็นลำดับถัดมานะครับ ก็เราก็ต้องคือวางแผนจากการ คาดการณ์หรือการมองเกมจากกราฟนะครับ ถึง จะมองออกนะครับว่าเป็นอะไร เพราะฉะนั้นจะต้องดูเป็นช่วงๆนะครับ อันนี้ก็ใจเย็นนะครับ เสร็จแล้วถัดมานะครับ เหรียญ กาล่านะครับแล้วกาล่านี้ก็กลับขึ้นมา เล็กน้อยนะครับ turnaround ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ จากเดิมที่ ราคาลบไปนะครับ แล้ววันนี้ก็ มีโอกาส น่าจะราคาเสมอตัวไปทางด้านข้างนะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ 1.09 ไอ้ 1.90ไอ้96 นะครับ ขออภัยนะครับ ตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ 1.96 นะครับผม ราคาของกาล่าปัจจุบันนะครับ ก็ถ้าดูจากแนวโน้มถ้าเกิดเขา sideway ขึ้นไปที่กึ่งกลาง Bollinger Band ก็มีโอกาสที่จะไปที่ 2 บาทได้นะครับ ก็ขอให้รักษากันต่อไปนะครับ ก็ช่วยช่วยกันคิดในสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นนะครับ สำหรับที่ราคา MACD ก็กำลังจะค่อยๆขึ้นไปที่เส้นสัญญาณนะครับสำหรับเหรียญกาล่านะครับ ถัดมานะครับเหรียญซิลิก้านะครับ ซิลิก้าเห็นไหมครับว่าเขามีจังหวะดีดกลับขึ้นมาสูงเมื่อไหร่ก็ตามที่มี new high ในหลาย ๆ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ คือน่าจะเป็นจังหวะในประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับนี่ time frame day นะครับ ก็ประมาณ 2 อาทิตย์ได้นะครับ มีการทำ new high แล้วยืนอยู่กึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ในวันถัดมาก็ย่อมจะต้องเป็นการขายนะครับเพื่อทำกำไรนะครับ ตัวนี้ตอนนี้เหรียญอยู่ที่ราคา 1.43 นะครับ ก็ถือว่าดีกลับขึ้นมาสวยเพราะลงไปที่ 1 บาทกว่าๆตอนแรกนะครับสำหรับตัวซิลิก้าจังหวะตอนนี้ก็คือ กำลังค่อยๆ rebound กลับขึ้นมาแล้วดีดตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับเมื่อดีดตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงแบบนี้ก็ต้องมีการเทขายทำกำไรกันเป็นเรื่องปกตินะครับทุกคนอันนี้ก็คือว่า เราอยากให้ทุกคน มองกราฟให้เป็นมองเกมให้ออกนะครับว่าจังหวะของกราฟแต่ละกราฟเนี่ยมันจะเป็นมีขึ้นมันก็ต้องมีลงนะครับเพราะฉะนั้น คือมันจะไม่มีอะไรที่ perfect 100% ไม่ใช่ว่ามันจะขึ้นขึ้นขึ้นไป 100% ทุกตัวทุกวันอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันขึ้นมาถึงจุดจุดหนึ่งมันต้องมีการ ขายเพื่อทำกำไรและเพื่อรักษาเส้นเทรดใหม่ นะครับแนวเทรดใหม่ก็คือว่าถ้าเกิดขายเสร็จปุ๊บมันสะบัดให้สะบัดเสด็จอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บมันจะเกิดเส้นเทรดเส้นใหม่เพราะฉะนั้นในจังหวะที่มันขึ้นไปมันต้องค่อยๆสร้างเส้นเทรดเส้นใหม่ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นกันนะครับตัวที่เราจะเห็นได้จากตัวนี้นะครับ BTC นะครับ จะเห็นว่าจังหวะของเขาหลังจากที่เขา turnaround ขึ้นมา 2-3 วันติดนะครับราคาเมื่อขึ้นมาสูงสูงเกิน 2-3 วันนี้ปกติหลักการขึ้นของการเขียวติดกันเนี่ยมันจะเป็นสูงสุดได้ 5 วันนะครับ จากทฤษฎีจากสถิติของกราฟนะครับมันจะขึ้นได้ติดกัน 5 วันนะครับตัวที่ดีที่สุดนะครับ สุดท้ายในวันที่ 6 หรือวันที่ 7 มันก็ต้อง ขายทำกำไรออกมานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำใจนะครับว่าการขึ้นการลงของเหรียญนั้น มันของกราฟนั้นมันจะต้องมีลงในสักวันนะครับมันจะไม่ขึ้นติดกันทุกๆวันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นไป 3 วันติดวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 ที่มีการต้อง มีการปรับพื้นฐานของตัวเองนะครับก็คือว่าทั้งฝั่งคนซื้อฝั่งคนขายจะต้องมา มีตกผลึกนะครับว่าราคาจุดสำคัญมันจะอยู่ตรงที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ทุกคนต้องทำความเข้าใจแล้วก็ต้องมี mindset ประมาณนี้นะครับว่าเราต้องรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องลงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันลงมาก็เหมือนกับการพักการซื้อการขายสำหรับคนที่ ซื้อในทุกวันนะครับแต่ตอนนี้คือว่าประเด็นก็คือเราก็ต้องรอจังหวะให้เขา มีการเสด็จเส้นเทรดให้เป็นจุดพอดีของเขานะครับซึ่งเราจะสามารถreference ได้ถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปที่ ทางเก่าๆของเขาที่มีมานะครับว่าเขามีเส้นเก่าอยู่หรือเปล่าหรือว่าเขามีแนวเทรดที่ เคยรับแถวๆนี้ไว้หรือเปล่า ถ้ามีก็หมายว่าตรงนี้เป็นเส้นเทรดของเขาแต่ถ้าไม่มีก็ เราต้องไปดูเรื่อยๆว่าตรงจุดไหนเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้เขาเส้นเทรดของเขาหยุดอยู่ตรงเส้นแถวๆนั้นนะครับ คือเราต้องดูย้อน อดีตไปนะครับเพื่อมาทำนายอนาคตนะครับ ถ้าจากตรงนี้ก็หมายความว่าราคาเขาก็จะ ลงอีกสักวันเล็กน้อยนะครับแต่เขาจะค่อยยกสูงขึ้นไปเห็นไหมครับทุกคนครับ เขาจะค่อยๆยก ราคา ตอนแรกก็ new low ตรงนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้พอเขาย่อตัวลงมาเขาก็จะค่อยๆ ทำ new low ให้สูงขึ้นเดิมครับ ก็จะค่อยๆยกตัวเองขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็รอที่ประมาณ 800,000 900,000 ได้นะครับ เมื่อ 2-3 วันก่อนก็อยู่ที่ 600,000 ใช่ไหมครับ ตั้งแต่คลิปก่อนๆหน้าที่ลุง ได้อธิบายให้ฟังนะครับว่าจังหวะของเหรียญนั้นเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็คือเป็นการสัญญาณกลับมา turnaround เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แม้ว่าวันนี้จะติดลบก็ตามนะครับ วันนี้มันติดลบก็จริง แต่ว่าประเด็นคือในวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้ก็จะต้องมีการเขียวแล้วก็ยาวแท่งยาวขึ้นไปนะครับ เพราะเนื่องจากว่า MACD นั้นหักหัวคืนกลับมานะครับกำลังพุ่งเข้ามาที่เส้นสัญญาณนะครับ แล้วก็ จังหวะการขายของเขาก็กำลังจะไปที่ในฝั่งบวกนะครับ เมื่อไหร่ที่จังหวะขายขึ้นมาอยู่ในฝั่งบวกปุ๊บ ราคามันก็จะค่อยๆกลับมาที่ สีเขียวอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็จะค่อยๆ rebound กลับไปที่ 800,000 นะครับ8รอบที่ 800,000 ได้นะครับสำหรับตัว BTC นะครับ อย่างที่ลุงเคย ให้เป้าหมายไปเมื่อคลิปก่อนหน้านะครับว่ามันจะกลับขึ้นไปที่ 900,000 800,000 900,000 ขึ้นไปนะครับ จากคลิปก่อนหน้านะครับ ถัดมานะครับ IOST เห็นไหมครับว่าตัวนี้นี่พุ่งขึ้นมาสูงทีเดียว ถ้าเกิดพุ่งขึ้นมาสูงแบบนี้ ทำไม ก็คือเราคิดแบบธรรมดาทั่วไปคือว่าเมื่อขึ้นมาขนาดนี้ต้องมีการขายนะครับ เพราะว่าจังหวะก็คือว่าพอเหมือนกับว่า เมื่อถึงกำไรก็ต้องขายทำกำไรกันนะครับ ก็เช่นเดียวกันคือตอนนี้ราคาจากเดิมแม้ถ้าเกิดว่าลุงเข้าไปที่ 0.40 ที่เขาเคยลงมาต่ำแล้วก็ รอจังหวะให้เขาขึ้นมาถึงขนาดนี้ก็ถือว่ามากมายมโหฬารนะครับ ก็เป็นจังหวะที่ทำให้ ควรจะขายทำกำไรซะนะครับ มันก็คือเป็นจังหวะที่ขายทำกำไรก่อนที่เขาจะ หาทางเข้ามาเทรดเหมือนเดิม หมายความว่า ในวัน2วันที่ผ่าน 3 วันที่ผ่านมาเขามีการบวกใช่ไหมครับ ก็คือพอถึงจุดนี้เขาก็ต้องขายทำกำไรออกมานะครับ เราพูดถึงว่า ตัวนี้มันเป็นการมันราคาของกราฟมันก็จะมีขึ้นมีลงนะครับ เพราะฉะนั้น ทุกคนที่เข้ามาด้วยกันเขาก็เลยเล็งเห็นว่าตรงนี้ควรจะขายทำกำไร เพราะมันสูงขึ้นสูงขึ้นมากเกินไปแล้วนะครับวันจังหวะนี้เขาก็พากันขายทำกำไรราคาที่ 0.0 0.5055 นะครับ หมายความ ราคาอยู่ที่ 0.55657 เนี่ยตอนนี้ก็ลงไปที่ ลบลงไปประมาณ 0.0.01 นะครับหรือ 0.02 เดี๋ยวดูก็ได้นะครับ เขาลบไปที่ 0.01 นะครับ ปกติก็ต้องบวกที่ 0.56 นะครับ นั่นเป็นราคาบวกของเขานะครับ แต่ตัวนี้คือเขาต้องค่อยๆขายทำกำไรกันไปนะครับ เขาก็ขายทำกำไรกันมานะครับ เพราะฉะนั้น จังหวะก็คือว่า ถ้าเกิดเขาขายทำกำไรแต่ประเด็นก็คือว่าเขายังคงค่อยๆรักษาจังหวะราคาขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ 0.60 นะครับ แล้วก็ ต่ำลงมาได้ไหมตอนนี้คือหมายความว่าเขาอยู่เลยกึ่งกลางขึ้นไปแล้วนะครับ เขาเลยกึ่งกลาง Bollinger Band ขึ้นไปแล้วเพราะนั้นราคายังคงไม่ลงต่ำลงมาครับก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่ 0.60 แล้วก็ลุงก็ยังหวังว่าเขาจะกลับไปที่ 1.05 ให้ได้นะครับเพราะว่าลุงดอยอยู่ที่ตรงนั้นนะครับทุกคนครับ ก็เอาใจช่วยลุงด้วยนะครับแล้วก็คิดไปในทิศทางที่บวกนะครับว่าเหรียญจะต้องพุ่งขึ้นไปพุ่ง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 ขึ้นไปนะครับลุงก็รออยู่นะครับ ประเด็นก็คือว่า MACD นั้นยังคงค่อยๆชี้เข้ามาใกล้ๆเส้นสัญญาณนะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญที่ขึ้นมาแรงนะครับสำหรับตัว IOST นี่ก็ถือว่า ลุงก็ดีใจแล้วก็ชื่นใจมากๆนะครับที่เขาค่อยๆพุ่งขึ้นมานะครับแต่ถ้าจะดีใจกว่านั้นลุงต้องมีทุนตั้งแต่ไปช้อนที่ราคา 0.40 นะครับลุงถึงจะชื่นใจแหมแต่ว่าลุงไม่มีทุนนะครับลุงก็ได้แค่พร่ำเพ้อไปนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าลุงก็ลงทุนตัวนี้ไว้ที่ 1.05 นะครับยังไงทุกคนต้องเฝ้าติดตามแล้วเฝ้าเอากำลังใจให้กับลุงนะครับเพราะว่าหลายๆคนคิดบวกไปด้วยกันนะครับมันก็จะเกิดสิ่งบวกขึ้นมานะครับก็ลุงเชื่ออย่างนั้นนะครับ ถัดมานะครับสำหรับเหรียญซิกอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ลุง ลงทุนไว้ที่ 5.8 นะครับ อย่าลืมนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าราคาสูงสุดของเขานั้นจะขึ้นไปสูงสุดที่ 3.4 บาทแค่นั้นเองนะครับ แต่ลุงก็ยังคงรอต่อไปนะครับ แม้ว่าจังหวะของเขานั้น ดูให้ชัดๆนะครับว่า จากเขาที่มีสัญญาณการ turnaround ขึ้นมาหรือ rebound กลับมาของราคานะครับเขาก็ค่อยๆดีดกลับขึ้นมานะครับ MACD ก็ยังคงอยู่ห่างจากเส้นสัญญาณเยอะแต่ว่าประเด็นคือเขามีสัญญาณของ MACD นั้น วกกลับขึ้นมานะครับลุงก็ยังถือว่าใจเย็นได้สบายๆนะครับก็คือไม่คิดมาก 1 ถ้าเกิดเราไม่ใช้เงินเย็นนะครับเราไม่รีบร้อนใช้เงินเราไม่มี อะไรให้ที่ต้องจ่ายนะครับหรือไม่มีอะไรต้องใช้เงิน แล้วเราก็ดูได้อย่างเป็นธรรมอยู่ได้อย่างเป็นกลางดูได้อย่างวางใจดูได้อย่างความ มี หัวใจมีน้ำอดน้ำทนนะครับกับราคาของเขานะครับก็คือแม้ว่ามันจะห่างจากจุดเดิมที่เราเข้านะครับเราก็ทำใจได้นะครับ ก็ขอให้เขาค่อยๆขึ้นไปอย่างสวยงามแล้วขึ้นไป ในมุมที่ ใกล้ๆสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ก็ได้นะครับเพราะนั้นจังหวะนี้เขาก็จะค่อยๆขึ้นไปเลยกึ่งกลาง Bollinger Band เมื่อไหร่ลุงก็โอ้โหดีใจมากนะครับถ้าเกิดเขาเลยกึ่งกลาง Bollinger Band ตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ ถ้าเกิดเขาสามารถขึ้นไปชนตรงกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ยืนอยู่เหนือกึ่งกลางอะไรอย่างเงี้ยชั่นมันก็จะทำให้เห็นว่าราคามันจะค่อยพุ่งขึ้นไปที่3ที่4 บาทนะครับลุงก็คิดเอาอย่างนั้นนะครับเพราะว่า เราต้องใช้เงินเย็นนะครับ สรุปสุดท้ายเนี่ยการลงทุนเนี่ยหนึ่งก็เหมือนกับว่าคุณหาเงินมาได้ แล้วคุณไม่รู้จะเอาไปทำอะไรที่ไหน คุณไม่รู้จะใช้เงินยังไง คุณก็เอาลงมาฝากไว้ในคริปโตแค่นั้นเองนะครับ แล้วหลายคนก็จะมาหลายคนก็จะดราม่าว่าอุ้ยคริปโตลงแรงอย่างงู้นคริปโตลงแรงอย่างนี้มันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ มันเป็นดราม่าแต่ประเด็นคือถ้าเกิดเรามองเห็นระยะไกลๆถ้าเรามองว่ามันเป็นการฝากเงินแทนที่จะได้เงิน จะได้กำไรจะได้ดอกเบี้ยแบบ เล็กๆน้อยๆแต่ว่าอันนี้เราฝากระยะยาว เพราะฉะนั้นเมื่อฝากระยะยาวเมื่อมันก็ไม่ใช่เดือน 2 เดือนใช่ไหมครับมันก็ต้องเป็นปีมันจะกลับย้อนกลับมา เหรียญพวกนี้ราคาของกราฟพวกนี้มันก็จะไม่ ในเดือน 2 เดือนนี้มันจะไม่เห็นผลนะครับ ต้องรอสัก 3-4 เดือนขึ้นไปนะครับ ถึงจะเห็นดอกเห็นผลต่างๆ นานาให้เรานะครับ เราก็ต้องหาข้ออ้างดีๆให้กับตัวเราเองก่อนหน่อยนะครับ ทุกคนครับ <laughs> ทีนี้มาดูเหรียญต่อมานะครับก็คือ ETH นะครับ จังหวะนี้เห็นไหมครับ จังหวะชัดเจนว่าเขา เมื่อ turnaround ขึ้นมา 3 วันติด แล้วก็วันนี้ก็ต้องเป็นวันที่ 4 ที่เขาต้องขายทำกำไรนะครับ คือเหมือนกับวาฬหลาย ๆ ตัวนะครับ ทุกตัวก็ต้องมีจุดคุ้มทุนเหมือนว่าเขายืมเงินมาได้ 3 วันนะครับ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเมื่อได้กำไรสูงสุดเขาก็ต้อง ถอนเอากำไรกลับไปผันเงินไปอุดให้เจ้าหนี้ก่อนนะครับ คิดอย่างนี้ดีกว่านะครับ คิดว่า คือสามารถยืมเงินของเจ้าหนี้มาได้ 3 วันนะครับ วันที่ 4 ก็ต้องถอนเงิน เอากำไรออกไปแล้วก็ไปแบ่งให้ตัวเอง มันจะมีแก็บที่ตัวเองยืมมาได้เท่าไหร่ แล้วต้องจ่ายดอกเบี้ยเขาในกี่วันกี่วันที่เอามาเนี่ย ก็คือต้องขายในวันนี้แล้วก็เอาไปแบ่งสรรปันส่วนให้กับเจ้าหนี้นะครับเนี่ยถ้าสมมติว่า บางคนก็เป็นเขาเรียกเป็นวาฬตัวใหญ่แต่ยืมเงินคนอื่นมาลงทุนนะครับ คือ เหมือนกับว่าเขาใช้เงินใช้มือเปล่าจับเสือนะครับจับเสือมือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือยืมมาเพราะเขาดูจังหวะแล้วว่ามันจะ turnaround ขึ้นไป เพราะนั้นเขาก็เลยเอาเงินก้อนใหญ่มาช้อนไว้พอช้อนเสร็จก็ปล่อยให้มันค่อยๆขึ้นไปนะครับพอขึ้นไปถึงจังหวะนี้พอดีเขาก็ต้องขายเพื่อเอาเงินเอาดอกเบี้ย ไปใช้ดอกเบี้ยนะครับก็เลยถอนออกไปสักพักหนึ่งแล้วก็ เขาก็จะยืมเงินกลับเข้ามาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องคิดแบบนี้คือต้องใจเย็นๆนะครับแล้วก็รอจังหวะให้เขาเอาเงินเข้าเอาเงินออกเอาเงินเข้าเอาเงินออกมันเป็นกำไรของเขานะครับ ก็เราก็ถือว่าเราก็แค่มองดูแล้วก็รอดูจังหวะของเขาต่อๆไปนะครับก็จะทำยังไงถ้าเกิดมีทุนตั้งแต่แรกเราก็เข้าไปตั้งแต่แรกเราก็คงได้กำไรไปเยอะแยะแล้วประมาณนี้นะครับแต่เราดูอย่างคนไม่มีทุนหรือทุน น้อยๆหรือทุน ไม่พออะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องดูเขาขายกันไปนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าอย่าทำลายรูปทรงกราฟนะครับถ้าเกิดทำลายรูปทรงกราฟก็คือขายจนกระทั่งราคาลงไปร่วงลงไปเราก็ไม่อยากจะคิดแบบนั้นนะครับไปทำนิวโลอะไรพวกนี้คือถ้าราคามันขายแค่ ขายเท่าประมาณที่เราเห็นนี่ก็คือว่ามันลงไป เท่ากับเมื่อวานนะครับก็ตรงนี้ก็น่าจะพอใจ เพียงพอแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันลงมาต่ำกว่านี้ลงไปลบไปทำนิวโลใหม่นี้อันนี้ก็น่าตกใจนะครับ ก็อาจจะมันก็ต้องมานั่งกันดูกันใหม่นะครับอีกรอบหนึ่งว่าเขาจะเป็นยังไงแต่ประเด็นก็คือว่าตอนนี้เขายังคงรักษาราคาได้ อย่างสวยงามคือขายก็ขายในจังหวะที่พอดีนะครับก็คือ รู้จักขายทำกำไรในจังหวะที่พอดีนะครับเพียงพอไม่ต้องละโมบนะครับก็อยากฝากบอกเขาหน่อยนะครับว่าขายก็ขายแต่พอดีนะครับ เราก็รอกันได้นะครับอันนี้ก็เป็น คาร์ดาโนนะครับราคาก็กำลังจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป ที่กึ่งกลางนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็ราคาอยู่ที่ 16.73 นะครับก็เป็นจังหวะที่ถ้าเกิดคิดดีๆก็คือว่ามันรอมารับ เขาเรียกคนที่ตกรถในรอบแรกครับรอบแรกก็คือเป็นจังหวะขาขึ้นในรอบแรกใช่ไหมครับ พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บขึ้นไปเสร็จปุ๊บ เบรกนิดหน่อยแล้วก็ side ตัว down ลงมารับชาวที่คนที่ไม่ได้ขึ้นหรือคนที่เหมือนกับลุงบอกว่าไอ้ลุง อยากเข้าจังหวะนี้ทำยังไงดีทุกคนก็ต้อง คนที่เป็นวาฬอยู่ที่ตรงนี้เขาก็เลยเบรกแล้วก็ขายทำกำไรในตัวเองแต่ก็รอรับ คนที่ตกรถในรอบแรกก็เลยให้ รอรับแล้วก็เข้ามาด้วยกันนะครับ พอตัวนี้ก็เป็นจังหวะให้ช้อนซื้อนะครับเพราะว่าจังหวะ มันยังได้อยู่นะครับแต่จริงๆก็ต้องดูใน คือเราต้องไปดูในหลายๆอิริยาบถนะครับว่า มี indicator ที่สำคัญที่บ่งบอกว่ามันจะเด้งตอนไหนหรือว่ามันจะลงตอนไหนก็คือตัวที่เป็น MACD 200 วันนะครับจังหวะนั้นนะครับของแต่ละเหรียญนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการขึ้นการลงจริงๆเราต้องดูตรงนั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูก็ได้ เราต้องใส่ตัวนี้แล้วก็เพิ่ม indicator นะครับ ที่มีคำว่า MACD นะครับ ที่มีคำว่า moving average นะครับตัวนี้นะครับตัวที่ 3 กดเข้าไปแล้วก็ กดปิดตัวนี้แล้วก็ไปที่ moving average แล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปปรับค่านะครับว่าเป็น 200 วันนะครับ ตัว200วันนี้จะบ่งบอกการค่าการขึ้นการลงนะครับได้อย่างเหมาะเจาะนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับตัว MA ก็เอาเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ อย่างนี้แล้วก็ เอาเพิ่มความเข้มหน่อยนะเข้มขึ้นมาหน่อยแล้วก็กดตกลงไปนะครับก็จะหาเส้นสีขาวอยู่ตรงไหนนะในหน้านี้ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเราต้องเลื่อนดูให้ โอเคเห็นไหมครับก็อยู่ด้านบนสุดนะครับ เส้น MACD เส้น moving average นี่คือมันอยู่สูงสุด เพราะฉะนั้นจังหวะของมันก็คือว่ามันจะขึ้น มันจะค่อยๆขึ้นไปชนเส้น200วันที่อยู่ด้านบนนี้นะสำหรับ Cardano นะครับ ก็อยู่อีกไกลนะครับ ถ้าเกิดเราดูตัวเก่าๆ ดูตัว IOST หรือดูตัว SIX ตัวเส้น200วันก็น่าจะอยู่ด้านบนนะครับอยู่ตรงนี้พอดีแล้วก็กำลังดีดกลับลงมารอรับนะครับ แต่ถ้าเราดูตัว IOST มันอยู่ใกล้กันหรือเปล่านะ มันอยู่ใกล้กันหรือเปล่าโอ้โหอยู่ไกลแต่ละตัวอยู่ไกลกันมากนะครับ เส้น200วันนะครับ ประเด็นก็คือต้องรออีกนานนะครับ เพราะว่าจังหวะเส้น200วันเขาอยู่ห่างออกไปนะครับ แล้วถ้าดู BTC ล่ะ โอ้ยนี่โอเคครับ BTC นั้นมองเห็นใกล้ๆนะครับ ก็เห็นว่าจังหวะมันอยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ก็รอดูจังหวะเขามีโอกาสพุ่งขึ้นไปชนที่เส้นราคา1.2 ล้านนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ1.2 ล้านกว่าๆถ้ามันชนแถวๆ1.2 ล้านก็จะเด้งกลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ถ้าตามจังหวะของกราฟแบบนี้นะครับ ก็คือว่า เส้น200วันนี่เป็นตัวบ่งบอกว่ามันจะต้องขึ้นไปชนเส้น200วันให้ได้นะครับ มันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่1.2 ล้านนะครับ ก่อนที่มันจะ swing down ลงมานะครับ เมื่อมันชนปุ๊บมันต้องกลับลงมาตรงข้างล่างอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มจังหวะแบบนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ในจังหวะที่เราดูอยู่ตอนนี้ก็คือวันที่ 22 มิถุนายนเพราะฉะนั้นจังหวะมันอีกประมาณกว่าจะพุ่งขึ้นไปชนได้ต้องใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ในการเดินทางของเขาเนี่ยมันต้อง ค่อยๆไปนะครับ ก็ ให้เขาขึ้นไปที่ล้านหนึ่งก่อนนะครับ จะไปที่ล้านหนึ่งได้เราต้อง รอดูอีกประมาณสัก 2-3 เดือนข้างหน้านะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเขาค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปแล้วนะครับ ทุกคน ดังนั้นทุกคนต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ อันนี้เราก็ให้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มาสรุป และ สรุป รายงานหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะครับ โดยว่าเขาลบไปมากเท่าไหร่นะครับ ก็เห็นว่า ลบไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ คอย KUB Coin นะครับ Bitkub Coin ก็ค่อย ๆ วิ่งขึ้นไปที่ 82 บาท ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาขึ้นมาสูงทีเดียวนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปที่ใกล้ ๆ 90 บาทนะครับ ก็เมื่อไหร่ขึ้นไปที่ 90 บาท ขึ้นไปที่ 100 บาทนะครับ ก็มีจังหวะที่ดี รู้สึกว่าตอนนี้ก็จะเป็นการสร้าง มาตรฐานใหม่ของตัว Bitkub นะครับ ของตัว Bitkub เป็นอะไรคล้ายๆ เป็นข่าว คล้ายๆยัง คล้ายๆกลตนะครับ คล้ายๆกลทอะไรพวกนี้ เอาลุงไม่พูดแล้วกันนะครับ ประเด็นคือเขา มีโครงการดีๆ อยู่โครงการ คาดว่าจะมาทำให้ราคานั้นอาจจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เราก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลุงยังไม่แม่นนะครับในข่าวตัวนี้นะครับ ก็ต้องขอดูกันต่อไปดีกว่านะครับเอาเรามาสรุปกันที่ Forex เราดีกว่านะครับ เห็นไหมครับว่าราคายังคง ก็ดูจาก Forex ก็ได้นะครับว่า เขาจะขายทำกำไรอย่างตัวนี้เห็นไหมครับเมื่อวานนี้ก็มีการขายทำกำไรลงมานะครับแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็ในวันนี้เขาก็มีการดีดตัวพุ่งขึ้นไปครับ คือจะเห็นว่า ในทุกๆครั้งที่เขามีการเขียวขึ้นมาเนี่ยเขาต้องมีการขายทำกำไรนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำ new high นะครับ คือมี new high สูงสุดเนี่ยเขาต้องมีขายทำกำไรพอขายทำกำไรเสร็จมันก็ขึ้นต่อไปแล้วก็พอขึ้นมาสูงสุดเขาก็เป็น new high เขาก็ต้องมีการขายทำกำไรแล้วเมื่อขายทำกำไรเสร็จก็ต้องมีการซื้อต่อขึ้นไปนะครับเนื่องจากว่ามีวอลลุ่มหนาแน่นนะครับราคาก็ค่อยๆใกล้ไปที่36 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ก็เราก็รอที่ประมาณ รอซื้อต่อหรือว่ารอขายที่ประมาณ36 บาทได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแนวโน้มนะครับ ของกราฟนะครับเราก็ดูเป็นแบบนี้นะครับทุกคนต้องทำใจให้เป็นกลางแล้วดูจังหวะให้มันเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับแต่ว่าเอาตัวไหนที่มันเป็นไปได้ใกล้ที่สุดนะครับมันก็คือจะเป็นแนวโน้มของตลาดของกราฟในตอนนั้นนะครับคือมองกราฟให้เป็นกลางเราต้องมองตั้งใจของเราให้เป็นกลางแล้วดูว่ามันจะขึ้นจะลงได้เป็นกลางๆนะครับก็คือ ที่สุดของที่สุดในการดูกราฟนะครับในการคาดการณ์ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มีโมหะหรือไม่มีอะไรต่างๆเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขานะครับเราก็จะมองออกจังหวะของเขาจะเป็นกลางที่สุดนะครับ ประเด็นทั้งหมดก็คือว่าต้องมีทุนเท่านั้นนะครับถึงจะมองทุกสิ่งทุกอย่างให้ชัดเจนได้นะครับเราต้องมีทุนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับดูช anel นี้ก็ให้รักชอบลุงเอาไว้นะครับให้เอ็นดูลุงเข้าไว้นะครับอย่าเพื่อเป็นแรงใจให้กันและกันนะครับเราก็ต้องคิดในสิ่งที่ดีๆคิดสิ่งที่บวกเข้าไว้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้กำไรนะครับลงทุนก็ขอให้มีแต่กำไรมโหฬารนะครับมากมายเข้ามานะครับเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ